ครับหลังจากเราให้อาหารลิงแล้วเราก็จะเดินลงไปไหว้ นะครับที่วัด ที่ถ้ำ
โอ้มันสิบ่มึงโง่บ่ได้หลัง มันกัดเล่นนะ รถเจ้าเต็มแล้วแล้วขบเสื่องไว้
นี่เราก็จะนี่ครับนี่คือบรรยากาศนะ ทางลงถ้ำฮะ นี่เราก็จะเดินลงไปฮะ ไปตรงถ้ำไปดู บรรยากาศตรงถ้ำ ครับ นี่ก็เป็นทางลงเป็นทาง หินศิลา มาตามมาดอก
อู้นั่งอยู่บนหัวมี อ่ะ ลงมาลงมา มาเลย
ครับเดินก็ นี่ฮะ
เอาเดี๋ยวมันก็ลงมา
ไหลลงเลย
บ่อยู่
นี่ครับนี่ก็เป็นทางลง จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมฮะ ทางลงถ้ำพระ <coughs> ที่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานท่านมา ปฏิบัติ นะครับ ให้บรรชมบรรยากาศ นี่ฮะ ครับนี่ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยว
โอ้สาม
นี่ครับ โง่ผู้เดียวนะ อย่าเต้น
อมไว้สาม สี่ อ๋อ
ไว้ จนว่าเต็มปากมันแล้ว
เอ๊ะมันอมไป
ผมไว้จนว่าเต็มพุงแก้มมันพุ่นแล้ว ท่านให้อาหารลิงฮะ
เนาะเนาะ
โอ้โหลงมาดอกมาเหมือน
ให้อาหารลิงอยู่ข้างบนพุ่นแหละ เราบ่มาเหรอเราให้อาหารลิงอยู่ข้างบน
นี่ฮะ นี่เราก็มาครับเดินทางมา ถึงถ้ำพระ เนี่ย ตอนนี้ก็ มา เนี่ยเป็น เนี่ยถ้ำพระนะฮะ นี่ครับ ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้ เป็นถ้ำ ทอดยาวหน้าผา ทอดยาว มันก็เป็นครั้งแรกครับที่มา ท่านอาจารย์พามาชม ครับนี่ก็เป็นหน้าผาลงไป บรรยากาศดีฮะท่านใดที่มา ครับปฏิบัติหรือว่ามานั่ง ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ฮะ เป็นรอยของครูบาอาจารย์ท่านมา นี่ฮะ นี่ก็เป็น หินแกะ ศิลาแลงแกะ เป็นรูปพระปางบรรณคาร พระศรีอาริย์ นี่เราก็มากราบไหว้กันก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มาถึงสถานที่แล้วเรามา เคารพบูชา นะครับของที่ของทาง เพื่อเป็นสิริมงคล
คนศาสตร์ว่าฮอดแล้วนี่ องค์นี้บ่ครับที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของถ้ำพระครับ องค์นี้บ่ครับ องค์นี้เลยบ่ครับ
ก็ถือว่าเป็น
เป็นสัญลักษณ์เลยบ่ครับ
สัญลักษณ์
อยู่มา
ถ้ำบ่แต่ก่อนมีพระแบบนี้
บ่แบบว่า
พระไม้
ก่อนที่มีพระอย่างอื่นมาก็มีองค์นี้เนาะครับ
ครับแม่น
เป็นหลักเป็นเกณฑ์อยู่นี่
แม่น
ก็อาจจะเป็นแบบหินที่แตกหักมาเพิ่นก็เอามาวางไว้ครับ คือรูปพระก็เลย
ครับ
ให้เป็นพระไปเลยเนาะ
ครับ
ครับตะกี้มันก็สิเท่านั้นเลยไว้ตะกี้ก็สิการเฮ็ดพระเฮ็ดหยังก็สิบ่
มีพระไม้พระหยังนะ พระเอามาปะไว้ มันผุมันพังหมดเลยเปื่อยแล้วก็มี
มันเป็นหิน
สร้างพระสร้าง
พระหิน หินปั้น น่าจะเป็นปั้น ปั้นดิน ดินเหนียวปั้นใช่ไหม
เออนี่เด้ปั้น
นี่ครับ เป็นป้ายครับจารึกนะวัดถ้ำพระ น่าจะเป็นประวัติ แล้วก็เดินชมรอบนอกไปเรื่อยๆฮะนี่ฮะเป็นพระดินปั้นนะฮะน่าจะเป็นดินเหนียวหรือว่าดินปั้น ข้างในน่าจะเป็นไม้หรือว่าเป็นหินเป็นรูปทรงทำเป็นแก่นในปั้นขึ้นนะข้างในน่าจะเป็นไม้แกะ แล้วก็เอาดินมาโอบอีกทีหนึ่งหรือว่าเป็นหินนะน่าจะเป็นนี่ฮะอ๋อเป็นหินนะบางองค์ก็เป็นหิน หินมาวางเรียงนะวางเรียงแล้วก็ดินมาโอบขึ้นปั้นขึ้นนี่ฮะลมเย็นนะท่านใดที่จะมาปฏิบัติ หรือว่านั่งกรรมฐานนะแบบนั้นมาก็ไปขอครูบาอาจารย์ท่านอยู่ข้างบนนะนั่นมีครูบาอาจารย์ท่านนะครับจำอยู่ข้างบนอีกชั้นบนนะตรงนี้เป็นลานหน้าผาเนี่ย มาเรื่อยๆก็เป็นลานหิน เพื่อที่จะเดินจงกรม นี่ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาตั้งไว้ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นซอกหิน ซอกหินสำหรับเดินจงกรมได้ฮะเดินจงกรมได้ข้างบนข้างในเข้าไป นี่ก็จะเป็นนะฮะ
อันนี้เป็น
หน้าผาลงไปข้างล่าง
เป็นลำคลองห้วยนะข้างล่างลึกลงไป
น่าจะเป็น
เป็นน้ำ
ลำธารนะเป็นที่น้ำที่ลำธารน้ำไหล นี่บรรยากาศทั่วไปครับ ครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ครับขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ